Hello สวัสดีครับ วันนี้เรามาลุยกันกับเกม Steep ก็ มาลุยกันในดินแดน แห่งนี้ไม่รู้ว่ามันเริ่มมาที่ไหนนะจำไม่ได้แล้วว่าเกมมันจำลองสถานที่ไหนมา ดูวิวนั่นสิ มันช่างสวยงามซะนี่กระไร โอเค เราต้องเดินไป ตรงนี้เพื่อกระโดดปล่อยตัว จะบอกว่านี่เป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็อัดเลยเช่นกัน ไม่ใช่เช่นกันสิ ครั้งแรกเลย เล่นยังไงเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะ กด Alt Shift เพื่อเลือกสิ่งที่เราจะใช้ กด Wingsuit
Remember, you can pop your wingsuit on anytime, anywhere out here.
ว้าว
All you need is a spot that looks prime for a good jump.
ไปแล้วเว้ย เดี๋ยว try again โอเค พร้อมแล้ว ลุย วู้ วู้ โอ้ บังคับง่ายเหมือนกันนะ กดแค่ S กับ W งอ ฮึบ โอ้โห โอ้ยบินไปเลย ภาพมันสวยงามมาก วู้
Smooth sailing. Now, pull your parachute cord and land on that area we scouted earlier.
ว้าวว้าวว้า ว ฟึบ
We're diving straight into a snowboarding session once you're on the ground, because I want to see how quickly you can move between disciplines, which is something you'll be doing a lot of out here.
โอเค Press open open อะไรอ่ะ ให้เรากด open shift เพื่อเป็นเดินธรรมดา โอเค เราเดินไปก่อนแล้วกัน แอะ
All right,
กด ชิป
let's see what you got.
โอเค เรามาลุยกันต่อด้วยสเก็ตบอร์ด ดูความรวดเร็วซะก่อน ภาพสวยงามมากบอกเลย ว้าว มันกดท่ากดอะไรไม่รู้อะ เล่นไปก่อนนะ ตามระบบที่ตอนนี้มันสอนอยู่ ภาพมันสวยมากบอกเลยครับตอนนี้ วู้ ตามทางไปเรื่อยๆครับ เมาส์ไม่มีประโยชน์ครับ ตอนนี้เราใช้ WASD ตลอด โอ้ A กับ L จะไม่ได้สอนท่าด้วยเหรอ โอเค ฮึบ ว้าว อ๋อเล่นท่าได้เล่นท่าได้ เดี๋ยวฟึบวู้ เจ็บเจ็บ ลุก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  วัยรุ่นลุก โอเค แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเราจะกลับมาใช้สเก็ตบอร์ดยังไงโอเค ฮึบ ว้าว อ่ะกระโดดได้แค่นี้ โอเคลุยต่อ เส้นทางมันยาวซะเหลือเกิน ว้าว
Smooth as butter. Now, let's swing by base camp. Take a look at your map.
กด M ครับเพื่อดูแมป
It's next to a peak called Tête du Tonnerre. Shouldn't be too hard to find. Base camps are essential out here, so use them to explore surrounding it. Welcome to our base camp.
โอ เค
I chose here because it's one of the most central peaks in the Aravis.
กด K Control
Just take a look around, you'll see what I mean. All right,
โว้
I scouted a cool place nearby a little earlier, so let's make our way over there.
อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ไป let's go ไปเลย
Shit, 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 shit!
อุ้ยรอดรอดรอดไม่ตายไม่ตาย เจ็บเจ็บเจ็บเมื่อกี้เจ็บ โอ้หัวใจเต้นด้วยว่ะ โอ้โอ้หลบดีๆหลบดีๆหลบดีๆโอ้ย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  หน้าดำคล้ำเครียด นี่นี่นี่มีเนินอยู่ข้างหน้า โอ้กระโดดไม่ขึ้น โอ้ยถ้าสไลด์บนหินก็จะเจ็บด้วย งั้นเรายังไม่ต้องสไลด์บนหินนะครับ ขับไปธรรมดาก่อน
There's a lot of places like this out here, but we need to search for the best possible location. Time to break out your binoculars so we can get a better look at that drop zone over that way.
กด B
They're perfect for spotting new lines and drop zones, so use them whenever you're exploring different areas.
เอามันให้เราทำ อ้าว มันให้เรามองไปทางนู้น
Good job.
โอ้โห
The more drop zones you discover, the more challenges you open up, so always be on the lookout for them.
Start here โอเค
A few of the other riders mentioned there's a snow park nearby. Feel like brushing up on those trick skills of yours?
กด M
Of course you do.
Mountain View Oh my god โคตรกว้าง โอเค ถึงเวลาลงสนาม ไปเลย ฮึบวู้ฮู้ เยี่ยมเลย วู้ฮู้ งอ ว้าว เยี่ยมเลย ยี่ห้า
Excellent. I'll be honest. I put this warm-up together to show the team at Red Bull what you're capable of because they're putting on an event nearby called the Ultra Natural.
โอเค
Well,
โอเค
they love what they saw and want you to take part, so
มาให้เรามาเริ่มที่ตรงนี้ครับ
let's get...
Let's go โอเค อันนี้มีภารกิจอะไรเนี่ย ฟรีสไตล์ เล่นอะไรก็ได้ จัดไป ว้าว โอ้เจ็บเจ็บ ว้าว โอเค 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 ยังทรงตัวได้ ยังทรงตัวได้ วู้ฮู้
Oh, no, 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 no!
เจ็บเจ็บเจ็บ เส้นชัยอยู่ทางนู้น โอ้ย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 เจ็บร่างกายเจ็บ หยุดเล่นก่อน หยุดเล่นท่าก่อน นั่นแหละ ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย ว้าว โอ้โห เจ็บนิดๆ เหมือนมดกัดนิดเดียว
Fantastic!
เรียบร้อย
Remember when I said give these people a show they won't forget?
ไป ด้าน หน้าต่อ
Well, you just did that. The crowd went nuts for that run.
ข้างหน้ามีอะไรกระโดดไหม ไม่มี ขับอย่างเดียว
All right. See that spot over there I marked out for you? Let's make our way over to it.
เรียบร้อย โอเค เปลี่ยนที่ ว้าว มันจ้าซะเหลือเกิน Ubisoft เกมนี้เป็นของ Ubisoft นะ ภาพสวยดีชอบ ถูกใจอยากลองเล่นพวกกีฬา extreme บนภูเขาอย่างนี้ดู ซึ่งชีวิตจริงยังไม่เคยลองไปเล่นไง เราเล่นในเกมไปก่อน โอเค โอ้ ไม่เล่นท่า เจ็บเจ็บ การลงทุกครั้งจะมีการเสียเลือดเนื้อ เห็นไหม มันทำให้เราเล่นท่ายาก โอเค โอ้โห นี่ลงแบบสวยงามแล้วนะเนี่ย ทำยังไงอะ ให้ landing ดีๆ โอเค ช่างมัน มันแค่เป็นเกจที่ทำให้เราล้มนะครับ วู้ฮู้ โอเค สวยงาม ทางไหนต่อ ทางไหนต่อ นั่นเลย เนินหินนั่นเลย Let's go วู้ฮู้ เยี่ยม แต่เจ็บเหมือนกัน ดูดิข้างหน้ามีภารกิจอะไรต่อป่ะ น่าจะยังไม่มีนะ ดู Mountain View ก่อนฟึบโอเค จะเล่นตรงจุดไหนต่อดี โหมีจุด แผนที่ให้เล่นมากมาย โหแมปโคตรกว้างเลยอะ เดี๋ยวเราลองซูมขึ้นมาบนสุด สุดได้ป่าวะเนี่ย โหกว้างมากบอกเลย เอาตรงนี้ดีกว่าไม่เคยไป อ่ะ Let's go มุ่งไปเลย เตรียมตัวกระโดด วู้ฮู้
Shit, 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 shit!
โอเค โอ้โหเจ็บเจ็บ วิ่งไปต่อครับวิ่งไปต่อ เอาเนินนี้แล้วกัน ว้าว โอเค <laughs> ล้มเลย เอาใหม่ดีกว่า เมื่อกี้ลงพลาดไปหน่อย มีเดียมตอนนี้เราอยู่ที่ระดับมีเดียมนะครับ ว้าว โอเค เจ็บนิดๆเจ็บนิดๆเหมือนมดกัดนิดเดียว ลูกี้ตอนนี้ขึ้นอันดับแล้ว มือสมัครเล่นครับตอนนี้เรา ขอเข้าเส้นชัยแบบปกติแล้วกัน โอเค เรียบร้อย ไปเล่นที่ไหนต่อดี เราจะไปเนินเราจะไปเนิน Easy อ่ะลองดูตรงนี้ดิ Easy เป็นยังไง Let's go ฮัลโหลเพื่อนอ๋อนี่เป็นการแข่งเหรอ ได้ดิได้ดิ เราพร้อมแข่งอยู่แล้ว ไม่ได้โชว์ท่าอะไรเลยเมื่อกี้ โหเจ็บอะ โอ้ย เฉียวไปนิด ว้าว ไปตามเส้นทาง ตามเส้นทาง ว้าวไม่มีเนินอะไรเลยนี่หว่า นึกว่ามีเนิน โอ้ แอะ โอ้ ล่วงไปไกลเลยเอาไหม Let's go มาเลยครับไป ว้าว เป็นไงเล่า โอ้ย โอ้ยโดนแซงแล้วไม่ได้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 ไม่ยอม อ้าวแซงไป2คนแล้วทีนี้ โว้เนิน checkpoint อยู่ตรงนั้น ยังจะมีแวะเล่นท่าอีก Let's go ตามมันไป แซงมันแซงมันโอเค ว้าว อ้าวไม่มีเนินนี่หว่า ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง โอเคทางสะดวกทางสะดวก โอ้ ลงแรงมาก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ เจ็บหนักเลยเมื่อกี้หน้าดำเลย เราน่าจะอันดับหนึ่งนะตอนนี้คงไม่โดนใครแซง <laughs> อันดับหนึ่งชนะว่ะ โอ้ level up เดี๋ยวเราเล่นให้ได้สักเลเวล3แล้วกันค่อยจบคลิป ไปเล่นไหนต่อดี ลองที่สูงๆดูไหม Pro Rider Easy Oh my god เล่นไงอะเนี่ยอันเนี้ย ว้าว
Great news! We just got an invite to an exclusive event that's all set to kick off out here in the region.
แล้ว drop zone มันอยู่ตรงไหนอะ
It's a free ride run, which means anything goes. So it's the perfect stage for you to showcase your flexibility on the powder.
Stun hold Ship ready ว่าแต่ เราไป landing ตรงไหนอะ Ready to landing ปึ๊บ แค่นี้เหรอ เอา ลงแค่นี้เหรอ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยว Steep เราเอาไว้แค่เพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ว่าเราจะมาตะลุยเทือกเขานี้ยังไง เดี๋ยวขอไป train ฝีมือให้เก่งขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้แบบว่า ยังไม่เก่งเท่าไหร่ นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและดูจนจบคลิป ไปแล้ว บ๊ายบาย